สวัสดีครับ ชื่อเจนะฮะ ตอนนี้ทำ art di เป็นครีเอทีฟด้วย แล้วก็ มีเสื้อผ้า มีแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง พอ30หน้าก็เริ่มย้อยลงจากแรงโน้มถ่วงของโลกใบนี้ทำให้หน้าเราแบบ ตกลงแค่ใต้ตาทุกสิ่งอย่างอะไรก็เลยรู้สึกว่าอยากยกหน้าขึ้น โดยที่ไม่ใช้โบท็อกซ์รู้สึกว่าอยากให้กรามมันยังมีกรามอยู่
อ่า
ไม่อยากให้กรามมันแบบลดลง
หายไป
อยากให้ jawline มันยังชัดเหมือนเดิม แต่ว่าแบบยกให้หน้ามันกระชับขึ้น เคยทำแล้วก็โอเคมากหมายถึงว่าทำทีนึงมันอยู่เป็นปีอะดีชีวิตดีก็คือมั่นใจไปไหนมาไหนก็มั่นใจ หน้าใสขึ้นด้วยนิดนึงมั้งคิดไปเองก็ไม่รู้ ชอบความแบบชอบเอฟเฟกต์ของมันนะให้มันหน้ามันกระชับตึงใสแล้วก็ โดยที่ยังมี jawline อยู่แบบชัดๆ ก็รู้จักพงศักดิ์เพราะมีเพื่อนๆแนะนำมาเคยมีเพื่อนสองสามคนมาทำแล้วhappy อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยอยากมาลองด้วย แล้วก็ไม่ได้ไกลบ้านเดินทางสะดวก แบบมี MRT มีที่จอดรถ เยอะแยะประมาณนี้ครับ แล้วก็คนไม่เยอะไม่ต้องไปต่อคิวรออะไรกับใครพนักงาน friendly แล้วก็ service ดีแล้วก็สะอาด แล้วก็พื้นที่แบบไม่อึดอัดคนไม่เยอะดีชอบ คือดีเนี่ยเราไม่ต้องให้คนอื่นมา confirm ว่ามันดีเราบอกว่าเราชอบเราคือเราดีเราจบ
อ่า